โอ้ยแม่เห็นแล้วบ่เป็น สายตูด้วยสายตูด้วย
อย่าเฮ็ดโดนนะมันสิวิงเด้อ
จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันกระน้องก็ยังเฝ้า คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปีไหนว่าเจ้าคนดีเป็นยังบ่มีจอ มอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอดมอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอหนุ่มสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน พอ ก็คิดพอ ว่ามันต้องใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดอกฟ้าก็อายคงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวินถึงได้แดดินคงสิไม่มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำได้งานทำอยู่บุญคงลืมน้องผู้อยู่คอยทั้งเงาสู่คอยหัวอกพังดังกอง ดังกองหัวอกพังดังกอง ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ใช้กินหมูแฮมสุกี้ใช้กินหมูแฮมสุกี้ไปนี่คงโกขอกายอยู่กรุงคงสุขละล้นหาหนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอยใช้กินถิ่นสาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
ก่อนงาม
ไอ้คงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำแต่งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยทั้งเงาสู่ควายหัวอกพังดังกอง ดังกองหัวอกพังดังกอง ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไปกินหมูแฮมสุกี้ หมูแฮมสุกี้ไปมีคนของบอกกายอยู่กลุ่มของสุขและล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนะตาหล่นลอยใจขึ้นหินสาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
สวดสวดครับ
ขอบคุณความรักความแพงจากพ่อแม่แม่นานาเลยสุดน้ำเด้อค่ะ
ทุกคนเปลี่ยนเป้าหมายตอนนี้บ่ได้เรียกว่าคนน้องธิดาลาวแล้วตอนนี้
วันที่มีรักเดียวใจเดียวมีคนลือลัน หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันยิ่งงามตับเตือรักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วันที่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาฝัน วันที่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้แต่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดมาฝันขอสื่อและใจนั่นแม่นขายก็ขายให้น้องขายน้องเท่าใดรักซื้อไว้ถึงแม่นมันแพงใครจะแกงว่ามาเลยอายขายทั้งรังขายทั้งลูกหลอที่ขอซื้อไว้ไปสอนกองทัว กลัวอายจะรักลวง กลัวลวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณก็ฝากใจเพียงเธอ ละมาหลายคืนหลายครั้ง ละมาหลายคืนหลายครั้งละครั้งหลายครั้งหลายเล่า เขาทอผู้ทอฟ้า นางหาไม่นางหินถึงทำกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสมองละเหมือนคนใกล้ตายขอวอนพี่ชาย หากเดียวเด้อ วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอะไรแบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตาตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รัก จริง อย่าเชื่อที่ใครเขาว่า วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดมากันขอสู่และทางท่านแม่นทางไปน้องไทยห้องเขาใดรักสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงใครจะแจ้งว่าเลยไอ้ใครทั้งร่างใครทั้งรูปหล่อที่พออยู่ไว้ใครสนจะกลัว กลัวไอ้จะรักลวง กลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวไอ้ไม่ปราณีกลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงคืน ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำจะทำได้ทางใดเรา หาเขาท้อผู้ท้อฟ้า หน้าตาเป็นดังหินกึ่งยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสมองละมันคนใกล้ตายขอวอนพี่ชาย หากเดียว เด้อ
โซโซ ขอบคุณมาลัย100 100อย่างไร
เหรียญ
100เหรียญบอก ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามวลต่อเล่นกันแล้วกันนะครับ
ไปกันต่อครับ พอแล้วว่า งละกันตา เสียแรงที่น้องมีรอพอสิ้นวันพอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และพาร่วมอ่อนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบกันยังแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำค้างหัวใจคล้อยอย่างโศกเศร้าโศกา พูดต่ำน้อยวาสนา พูดต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งนางของตัวในแหวน แฟนจะเป็นยังไม่มีมา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างว่ามาคนหลอกคนลวง ตั้ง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 แล้วผู้ชายทุกรายที่เป็นเย็น มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น มันต้องกินหลาย ต้มโลดอายมันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมาใหม่ แล้วยังตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วพี่เอ๋ย พูดถูกเย้ยท่านนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยังหาเออ เลี้ยวเบิ่งนางของตัวในแหวน แฟนจ้าแฟนยังไม่มีมา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างว่ามาคนหลอกคนลวง ตั้งแล้วผู้ชาย ผู้ชายทุกราย มาพอแล้วเป็นแนวใหม่มาพอแล้วเป็นแนวใหม่ อยากทักใจไปมันเป็นชิ้นชิ้นมันต้มเก่งหลายต้มโลดอายมันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสนใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมามันใจแม่งตั้งทางมันไอดินและฟ้าพอแล้วไม่เฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ใจสุขอ ก็ยังหาเธอ ขอบคุณค่ะ
สู้สู้
ขอบคุณดาวกับสแตม
ยังบอก
สแตม
สแตงสแตงสแตง
บ่แม่นสแตมเหรอ
บอแม่นสแตง
ขอบคุณดาวกับ Super Thanks จากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ แล้วก็รางวัลน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือไหลหลอไหลหลอแบบ
จากใจ หกบทเพลงของฝากพี่หมดนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อีหลากับทีมงานด้วยนะคะ
โด่งดังทะลุฟ้าเด้อขอบคุณค่ะรักทุกคนในครอบครัวศรีวิไลขอบคุณค่ะ
น้ำตาลงบนขอบเตียง พี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังอยากได้กำไรโอ้พอใจสอนเล่นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาลงบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจไม่ช้ำหรือไทยสุดห้องร้องไห้ในห้อง เป็นอาทิตย์ เปิดเจ้าของปลอบใจห้ามมันไหล รินไว้ทวี เขายา น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะว่าสวยเขานั้นมันเลือหาจนบ่มีมองเสือคือสันผู้ดีร่างของพี่มองมนทนทุกข์ต้องความรักมาก้าวให้จ่อยสวยใจแล้วต้องคนตัวเก่งคนหอยอย่าเก่งใจหุ่นหนุ่มนี้ เจอคนเด่นคนดีของเลิก ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ฝากใจตามที่ ดังรอย ว่าความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ตรงนางคนเอาไว้ ตรงนางคนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันเป็นมันรักแต่อายขอรับความจริงเพียงแต่เดียวบ่เคยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องนี่ขึ้นไว้แค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสู่มือเต็มห้องเดินที่นอนแก้มก็นอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า โอ้ยนมัสการค่ะหลวงลุง
10 ดวงแม่ก็บอก
ขอบคุณรัก เจอคนเด่นคนดีของเลิก ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ตัวฝากใจตามที่ไฟดังรอย ว่าความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม
ว้าว ขอบคุณนะคะดาว
ต
200 ดวงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คนเอาไว้ รักไผนางก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันเป็นไหมรักแต่ไอขอรับความจริงเพียงแต่เดียวบอกเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอร้องนี่ขึ้นไว้แค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ้านมือเต็มห้องเดินที่นอนแก้มมานอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอหลงเจ้า
ขอบคุณดาว200 ดวงที่ส่งให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดาว 100 ดวงจากหลวงลุงปัญญานะคะ ตอนแรกให้มา10 ดวงมันเป็นอยู่บ่10 ดวงนี่มันต้องเลยดวง ขอบคุณค่ะ
ฮะโอ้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 
ให้หนูโซ่สุดเนี่ยอุ้ยสิมาโซ่สุดกัดยังเขายังเขาก็เขียนแต่เขียวมองหนูหันละ
โอ้ย โอ้ยก็บ่ฮู้ว่าอยากโซ่สุด
เฮ้ย
เอาอีแม่บ่ฮู้ว่าอีหลาอยากโซ่สุดเนาะแม่ก็เลยย้ำอีหลาเข้าไปย่านนั่นพ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่น FC
หนูกับฮันไปบอกที่พี่อยู่ที่หนูสู้สุดนี่หนูสู้สุดนี่ดังเขาดังเขา
โอ้ย
อุ้ยเนาะ
อีแม่ขอโทษอีแม่เข้าใจผิด
นี่หลวงพ่อสำเร็จชัยฤทธิ์
ชื่อว่าสองวัดวะเนาะ
บอกหาก่อนเด้อบอกหาก่อนแป๊บนึง
หลวงพ่อสำเร็จชัยฤทธิ์โอ้ยน้องธิดาเล่าสิบแถมให้อีกเพลงหนึ่งวะเนาะก็แสดงว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็ ได้ ฟังทั้งสองเพลงหมดเลยค่ะร้องเพลงเดียวได้ฟังสองเพลงถือว่าน้องธิดาเล่าแถมให้
ใส่กันเลยบ่
จับหูใส่กันโหลดจับหางหูค่ะ เขาเอ่ยว่าห้องเพลงจับหางหูค่ะ
อ๋อคือเก่งเลย
สองเพลงรวดเลยใช่ไหม
เก่งขนาด
เป็นเพลงหนึ่งจบอีกเพลงหนึ่งมันบ่นี่
แม่ค่ะ หลวงพ่อสำเร็จชัยยาดีบันมันไปพระเจ้าใหญ่หรือชัยอยู่เดือน ไปที่ชี
สองวัดในหนึ่งเพลง
ค่ะสองวัดในหนึ่งเพลงนะคะ
เดี๋ยว5 บัตร5เทื่อได้ดาว500ดวงร้องกันนะหลวงพ่อสำเร็จชัยฤทธิ์นี่
ลองกันนะ วังวันที่ได้ดาวหาลอยดวงนะคะ ลองให้กันนะ แต่ต้องอ่านเรียกว่าอ่านว่าสิไปสองวัดบางที่ที่เผลอไปสามวัดอยู่
วัดใดเอกวัด นี่สิละหากินแต่ขนมก้นบา
สัพพัญญุตัญญานัง อิจฉันโต อาสวัคยัง